ตอนนี้พายุปาบึกก็กำลังเข้านะครับ เราก็มากันที่ร้านยำร้านเดิมนะครับ ร้านยำป้ากบนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่เจนจากช่องแม่มุ้ยกินแซ่บนะครับนี่ครับยำป้ากบเอายำหอยแครงปูม้าพิเศษนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะหอยแครงมาพิเศษรสแม่มุ้ยเนาะ
รสแม่มุ้ยกินแซ่บเลยครับ วันนี้พายุปาบึกเข้าป้ากบไม่กลัวมั้งเหรอครับ
เข้าใจค่ะ ขายเท่าร้านใช่
เชิดใส่เลยนะฮะ ใช่ไหมครับพายุปาบึกหรือจะสู้ป้ากบ
ใช่ บึกกว่า
บึกกว่านะฮะ แม่นมาก
บึกกว่าจะไม่เคยกลัว บึกแค่ไหนก็ไม่เคยกลัว
นี่ป้ากบก็กำลังคนใหญ่เลยนะครับ
อืม
เป็นไงครับ
อืม แต่แหละเป็นมุ้ยยังไม่พอ
ต่อไปมุ้ยยังแซ่บไม่พอใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นไงครับป้ากบ
อ๋อเผ็ด เผ็ด อืม
วันนี้ปูม้าเป็นไงบ้างครับวันนี้ปูม้า
ปูม้าแบบว่าแน่นๆเนื้อแบบว่าอย่างแน่น
แน่นเหมือนหุ่นประกบเลยป่ะครับ แน่นเหมือนหุ่นประกบเลยนะฮะ
บ้าเหรอ
ใช่ไหมจะบอกหุ่นประกบเพียวเรียวเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ โอ้นี่ปูแน่นๆนะฮะ ไข่เป็นไข่เลย
อืม นี่เนื้อนะ นี่คือเนื้อล้วนๆนะคะ ขนาดตัวเล็กยังไข่เลย
วันนี้ปูแน่นมาก
ขนาดตัวเล็กยังไข่เลย บอกว่ามุ้ยกินให้ทราบเลยนะ เอาผักสองชุด
ในที่สุดยำของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็กลับไปให้แม่มุ้ยกินแซ่บชิมกันที่บ้านนะครับ
ขอบคุณนะคะ 15 จ้ะ
ต้องขอบคุณป้ากบมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ให้พี่เจมส์นะคะ ไปซื้อยำป้ากบมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีแบบ
กบขายด้วยนะวันนี้
ป้ากบขายแข่งกับพายุปาบึกกับป้ากบ
ไม่กลัวเลยนะ
ไม่กลัวพายุเลยนะคะนี่นะคะก็
พายุเหลือจะสู้ประกบ
ปูม้านะคะ แบบจวดมากทุกคน เดี๋ยวคุณปู่ทำกับข้าว ขอโทษนะคะ คุณปู่ทำกับข้าวอยู่ในครัว อร่อย ปูม้ากับ หอยแครง หอยแครง คือปูม้าของนางอ่ะฉาบไปด้วย น้ำจิ้ม ซีฟู้ดผสมปลาร้ามันก็จะฉ่ำนิดนึง แซ่บ แม่มุ้ยมีตากล้องคนใหม่นะคะ ชื่อน้องเจมส์ มาช่วยงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้งานที่ บริษัทเยอะมากนะคะ ก็เริ่มรับพนักงานเพิ่มเนาะ จะได้ยินเสียงน้องในกล้องอยู่นะคะ เพราะว่าแม่จะส่งน้องไปถ่าย แล้วแม่ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ ความเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เผ็ดมากๆเนาะ ป้ากบให้ผักมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าแม่มุ้ยอะใส่ไม่หมดนะ หอยแครง ตอนนี้ป้ากบก็ข้ามมาขายฝั่งสี่แยกนะคะ อยู่เยื้องๆกับบริษัทแม่มุ้ยนะคะ คือชะโงกออกไปก็มองเห็นป้ากบละ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ น้ำยำนางแบบ แซ่บ กระดองมีมันด้วยวันนี้ มันปู สะระแหน่ตบหน่อย มะม่วง แซ่บดูดนิ้วอ่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปที่ให้แม่มุ้ยมากินปูดูดหอยแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะว่าคลิปหน้านั้นนะคะ อยากให้แม่มุ้ยกินยำอะไรนะคะ ก็เม้นต์ลงมาได้เลยตอนนี้แม่มุ้ยกินแซ่บขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปกินข้าวฝีมือคุณปู่ต่อค่ะ มากินปูมาให้ FC หิวตามก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย